สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกทุกท่านค่ะ มื้อนี้เราก็มาพบมาเจอกันอีกแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ สำหรับหลักร้อยพี่ฝนนะคะ แล้วก็จะมีหลักร้อยพ่อร้อยเอ็ดค่ะ จะมีหลักร้อยโคตรแม่นนำโชคนะคะ ที่ให้ 8 เมื่อกี้นี่ แล้วก็จะมีหลักร้อยแอดรัชนกค่ะท่านผู้ชมคะ มื้อนี้สิมาสรุปหลักร้อยนะคะ มีตัวไหนชนกันบ้างนะคะ ก่อนอื่นจ้า ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนในทางทีมงานนำแน่เด้อค่ะ สำหรับเลขลับเพิ่นหนองบัวบาน มื้อนี้เพิ่นนัดมื้อนี้ค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีแฮง เพิ่นให้แอดมินออกไปหาเนาะค่ะ แล้วรอรับชมรับฟังหลังจากจบคลิปนี้ค่ะ บางคนถามก็มาหลายนะ ใจบุญ มื้อนี้ลูกจะได้ไปหาอาจารย์บ่ ตอนนี้ฝนตกค่ะ แม่จะได้ไปอยู่ เพราะว่าจะไปเอาเกลือมงคลเนาะค่ะ มาให้คุณพ่อคุณแม่บูชา เพราะว่าสั่งจองกันเข้ามาหลาย อาจารย์ว่าบ่มีหลายแล้วค่ะ สำหรับเกลือมงคลนี่มีวิธีสวดมนต์ให้เนาะค่ะ สำหรับเกลือมงคลจะบูชาอยู่ที่ 199 นะคะ ผู้ใดอยากได้สั่งจองมาไว้เด้อ เจ๊บุญจะได้ล็อกให้นะคะ เกลือนี่นะคะ ผู้ใดที่มีเคราะห์มีหยังนะคะ เป็นพิธีกรรมทางสายมูที่ถือว่าทางอันนี้เดี๋ยวเจ๊บุญอ่านให้เบิ่ง อาจารย์เพิ่นก็ส่งอันนี้มาให้เนาะ เพิ่นก็เลยว่า ใครที่บ่เคยถืกเลขนะคะ ดวงตก บ่เคยถืกเลขเลย ให้เอาเกลือเนี่ย เกลือนำโชค 1 ปี เกลือมงคลนี่แหละ 1 ปีสิมีอยู่เทื่อหนึ่ง คุณพ่อคุณแม่ จะมีอยู่ที่เทื่อหนึ่ง เน้นเสริมโชคลาภเนาะค่ะ สำหรับอาจารย์ว่า เน้นเสริมโชคลาภ เงินทองไหลมาไม่ขาดมือ ใช้ขับไล่สิ่งอัปมงคล หรือว่าพลังงานลบ วิญญาณร้ายนะคะ แก้มนต์ดำคุณไสย คนอิจฉาไม่กล้าเข้าใกล้ ใช้โรยก็ได้ ใช้พกก็ได้ หรือใช้อาบก็ได้ค่ะ เวลานั่นคุณอาจารย์หลวงตาเพิ่นว่าจั่งซี้ เวลาผู้ใดที่ดวงซวยเนาะค่ะ ให้เอาเกลือที่บูชาไปนี่ เพิ่นจะให้บูชา มันจะมีเก้าก้อนเนาะ บูชา 900 บูชา 99 บาทนะคะ แต่ว่าบวกค่าส่งนำด้วยค่ะ 50 บาท เพิ่นบอกว่าให้ใส่อาบเทื่อละเม็ดเนาะค่ะ ใส่อาบก็ได้ ใส่โรยก็ได้ ใส่พกในโตเฮาก็ได้ ใส่อาบแฮ่งดี เพราะว่าเสริมดวง เสริมดวง ดวงจะได้ตก แล้วก็เฮาจะมีโชคมีหมานเนาะค่ะ สำหรับเกลือมงคลนะคะ สำหรับสายมูอย่างดีเลยนะคะท่านผู้ชม ฮวงจุ้ยรับโชคดูดทรัพย์ เพิ่นว่าจั่งซี้ ปีหนึ่งสิมีการมีเทื่อหนึ่ง บ่มีเยอะนะคะ สำหรับเกลือนำโชคนะคะ เกลือมงคลนี่แหละ ผู้ใดที่อยากได้ เดี๋ยวเจ๊บุญจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้ ในส่วนที่เจ๊บุญบูชามานะคะ ตอนนี้เหลือ ตอนนี้เหลือหมดแล้วค่ะ ที่ว่าสามอันสี่อันที่เจ๊บุญบูชามา ที่บอกว่ามี 10 ชุด ตอนนี้เบิดแล้วเด้อ สิเหลือแต่ เขาหลงนะคะเครือเขาหลงเครือเขาหลงนี่แห่งดีเด้อค่ะคุณพ่อคุณแม่คนใดที่ยังบ่ได้วิธีบูชาเดี๋ยวเจบุญส่งให้ทางไลน์เด้อจ้าเพราะว่าลืมเอาใส่กล่องไปปิ้นออกมาให้แล้วเด้อไปปิ้นออกมาให้แล้วนะคะเดี๋ยวเจบุญส่งไลน์มาเดี๋ยวทายเป็นแผ่นให้นะคะสำหรับที่ใครบูชาจะบูชาก็เดี๋ยวขึ้น คุณเบอร์โทรศัพท์เบอร์โทรมาสั่งจองหรือว่า add ไลน์มาสั่งจองกับเจบุญไว้เพราะว่ามื้อนี้กำลังสิเดินทางไปเอากับปู่ว่าสิเป็นเลขลับน้องบาบานสิไปหาปู่ก่อนบัดกลับมาจังสิไปเลขลับน้องบาบานเนาะจ้าเนาะอ่ะเขาบ่ต้องว่าหลายใหญ่ห้างผู้ใดได้ก็ทักแชทเข้ามาได้ว่าจะเป็นครีมหน้าใสครีมหน้าขาวสบู่ค่ะสบู่ตอนนี้สิเบิดแล้วครีมกันแดดสิเบิดแล้วรอโรงงานผลิตเด้อจ้าเด้อมีแต่กันแดดตัวอื่นกันแดดสีขาวเจบุญเบิดแล้วนะคะรอโรงงานผลิต เพราะว่าผลิตไปแล้วนี่ก็เป็น อาทิตย์หนึงแล้วเพิ่นบอกว่า14วันนะคะรอเด้อจ้าเด้อผู้ใดอยากได้กระปุกสีขาวเปิดบิลรับสมัครเปิดตัวแทนนะจ๊ะเอาที่นี้มาเบิ่งกันเลยค่ะสำหรับหลักร้อยพี่ฝนนะคะเข้ามาแล้วหลายงวดติดๆนะคะสำหรับหลักร้อยพี่ฝนงวดก่อนมันกับฟันที่8ก็ออกที่852นะคะงวดล่าสุดแล้วก็งวดเมื่อกี้นี่งวดนี้ให้หาด้วยค่ะแล้วก็รอผลนะจ๊ะที่นี่มาเบิ่งของใส่กันกับของ หลักแม่อันแม่นแม่นนำโชคนี่เขาบอกแม่เอาแคปหน้าจอซ้ำมาตรงกันตัวใดแต่ละสำนักบ่ตรงกันได้บาทนี่เลขนี่เนาะเดี๋ยวจะบุญแคปจอไว้ก่อนเด้อบาทนี้ เอาคุณพ่อคุณแม่แคปไว้จ้า แคปจอไว้เลยนะคะสำหรับหลักร้อยโคตรแม่น งวดนี้นะคะของหลักร้อยนำโชคให้2ตัวนะคะให้9กับ2เน้นที่9บ่ตรงกันกับของคุณพี่ฝนเนาะจ้ะไม่ตรงกันเลยทีนี้เรามาดูของแอดรัชนก ของแอดรัชนกนะคะของแอดรัชนกก็ให้3เด้อค่ะเด้อ แอดรัชนกให้หลักร้อยมา3นะคะแต่ว่าหนูยังบ่เคยเอาหลักร้อยของแอดรัชนกมาลงนะคะนี่ถือว่าเป็นงวดแรกเนาะค่ะงวดเมื่อกี้เพิ่นกับฟันที่8ทำไมมาตรงกันกับนำโชคเนี่ยคือสิ อันนี้เนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะคือสิได้เงินดีเนาะเนาะจ้านี่เพิ่นก็ให้8มางวดนี้16สิงหาเพิ่นให้3มาเด้อค่ะหลักร้อยให้3นะคะไม่ตรงกันทีนี้เรามาดูของ หลักร้อยคุณพ่อ101นะคะคุณพ่อคุณแม่คะหลักร้อยคุณพ่อ101นะคะนี่ ให้2มาเอาที่นี่เดี๋ยวเจบุญสีสรุปเด้อค่ะสรุปหลักร้อยเราเจบุญสีเขียนอันนี้ให้คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอก็เลยจะเขียนในแผ่นนี้ว่าคือสรุปหลักร้อย4สำนักนะคะ เดี๋ยวเจบุญเขียนใส่ให้เพื่อที่ว่าของผู้ใดตัวนี้ตัวนี้เพื่อที่แคปเป็นแผ่นเดียวเนาะคุณพ่อคุณแม่มันจังบ่ได้อันนี้หลายอันเนาะจ้ะ สรุปหลักร้อย งวด16นะคะ เฮาสิมาสรุปกันว่าสิเป็นรักน้อยบนรอดนี่เด้อจ้าเพราะว่าตอนนี้ใจบุญง่ายๆนะแม่ซี่ถอดจิตแน่จักผู้ใดแน่ย่างบ่ได้เว้าหลักร้อยหลักหน่วยบนให้อยู่บนทรงมาให้แล้วล่ะค่ะสำหรับหน่วยบนตัวเดียวเนาะของคุณพ่อใหญ่ใจดีนะคะ พ่อผู้ใหญ่ใจดีอ่ะอันดับหนึ่งเราเอาของ พี่ฝนก่อนเนาะ พี่ฝน พี่ฝนให้มา 5 นะคะ ต่อมาเอาของ หลักร้อยโคตรแม่นเนาะค่ะ หลักร้อยนำโชคดีกว่า แคปตัวไปเด้อแม่เด้อ หลักร้อยนำโชคให้ 9 กับ 2 เน้นที่ 9 ต่อมาแอดรัชนก แล้วก็พ่อร้อยเอ็ด จะมีแค่สี่สำนักนะคะ สำหรับหลักร้อยเนาะ พ่อร้อยเอ็ด ชอบกระจังจัด ขัดกระจังผ่านเด้อ คุณพ่อคุณแม่จ๋า พ่อร้อยเอ็ดให้ 2 แอดรัชนก แอดรัชนก แอดรัชนกให้ 3 อ่ะ ลองมาดูที่สำนักไหนจะเข้านะคะ สำหรับหลักร้อยเด้อค่ะเด้อ อ่ะ คุณแม่จ๋า แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ เอานี่ออกมา เอานี่ออกมานะคะ อ่ะ สรุปหลักร้อยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า สรุปหลักร้อยเด้อ เห็นบ่บัดนี้ โอเคนะคะ สรุปหลักร้อยประจำงวดวันที่ 16 สิงหานะคะ มีสี่สำนัก มีสี่อาจารย์ เบิ่งใจบุญเขียนอันใหญ่อันน้อยเด้อค่ะ มีตรงกันอยู่ที่นำโชคนะคะ ท่านผู้ชมสังเกตเบิ่งดีๆ อาจจะบ่เข้าตัวเน้นของคุณพ่อก็อาจจะบ่เข้าของอาจารย์นำโชคตัวเน้นก็ได้เด้อ งวดนี้อาจจะเข้าตัวรองก็ได้เด้อจ้ะ นี่มีนำโชคกับพ่อร้อยเอ็ดตรงกันนะคะ สำหรับหลักร้อยตัวเดียวนะคะ อันนี้นำโชคเพิ่นเน้นให้ 9 นะคะ แล้วก็เพิ่นรอง 2 อาจจะเข้าตัวรองก็ได้ พี่ฝนให้ 5 รัชนกให้ 3 เอาแคปหน้าจอไว้คุณพ่อคุณแม่ สำหรับหลักร้อยใครจะแม่นนะคะ แคปจอไว้เลย ถ้าชอบคลิปนี้จังใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนในทางทีมงานนำเด้อค่ะ มื้อนี้ยังมีอีกหลายแนวทาง แล้วก็ใครที่สนใจอยากจะได้เกลือมงคลก็ติดต่อหรือว่าแอดไลน์มาโทรสอบถามใจบุญว่าหมดหรือยัง ได้หรือยังนะคะ ตอนนี้เพิ่นก็สั่งจองเข้ามาหลายคนแล้วเด้อค่ะเด้อ โอเค ก่อนที่จะจบคลิปนี้ ขอให้คุณพ่อคุณแม่โชคดีมีชัย เฮงๆ ปังๆ ประจำงวดวันที่ 16 สิงหาคมนี้ ขอให้รวย ขอให้แตก ขอให้รวยยกช่องนะคะ เฮยก เฮลั่นบ้านอีกเช่นเดิมเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ที่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ